ยศเลยเกษียณแล้วยังไม่มีใคร
ท่านกลับไหมเนี่ย
กำลังจะกลับเนี่ยสี่โมงเนี่ย นั่งรอไอ้
น้องวิ่งไลน์นะ เป็นอะไรเป็นธรรมดา
เอาเอาพี่
นายกของเรา เอากับท่านป๋าก็ได้
ฮะ เฮ้ยไปเอาอันนี้
เออเมื่อกี้หมวดเรียกอะไรนะครับ เรียกเรียกว่าอะไรนะครับ
นายกนายก
โอ้นายกหน้าเหมือนนายกตู่เลยเนาะ
แม่
อืม
เห็นไหม
โอ้
หายยัง
ขอบคุณมากครับโอ้เรียบร้อยครับ
หมดทุกอีไง
ได้ มีคนเดียวก็ได้สิ
ได้พ่อใหญ่
ไม่เขามีคนเดียว
ไม่รู้จะเอาใครแล้ว อุตส่าห์จะเก็บไว้ก่อน
เขาทำไปแล้ว เเขากำลังทำอยู่หรือเปล่าก
ำลังทำอยู่ กำลังทำอะไรครับ
เขาเคยมีผ่านไหมตอนน้ำประปา
เขาผ่านตั้งแต่แรกที่ผมซื้อผมไม่ทราบ พอผมสร้างขึ้นมา
โอ้ จริงแต่ว่า ถ้าคุณจะผ่าน ผ่าน ทาย ติดต่อกัน
เรื่องนี้นี่ด้วยว่าเรื่องดิจิตอลนี่
ก็อาจจะมีส่วน
เพราะว่า มันปัญหามันเยอะ ถ้าทำ
ภูมิธรรมจะได้ไหมภูมิธรรม ผมว่าท่าทางไม่เข้าท่า เออใครจะเป็นไปได้ครับเออ เราก็คอยดูกันแล้วกัน
เงินหมื่นหนึ่งยี่สิบก้อนก็เรียบร้อย
เออ ท่านเขาคิดเหมือนผมนะ ของพรรคเพื่อไทย
เออ
สอบถามนี้ครับวันนี้มาติดต่อราชการโรงพักได้พบกับทนายอาสาปรึกษารู้สึกตกใจไหมครับว่าทนายคนนี้หน้าตาเป็นยังไงครับ
ค่ะ ตกใจค่ะ หน้าเหมือนลุงตู่ค่ะ <laughs> ยังยังคิดอยู่ว่าเออใช่หรือเปล่าตอนหนูเดินมาครั้งแรกหนูก็เห็นว่าเออหน้าเหมือนลุงตู่มากเลยเพียงแต่ว่ารูปร่างจะสูงไม่เท่าท่านแค่นั้นเอง
แล้วตอนนี้การเมืองค่อนข้างร้อนแรงครับนายอดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็ถูกมติครม.ห้าต่อสี่เสียงให้พ้นจากตำแหน่งไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คิดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมครับเป็นแฟนคลับไหมครับ
อืม เป็นแฟนคลับอยู่ค่ะ ก็คิดถึงอยู่นะคะ เพราะว่าลุงตู่ก็แกก็ทำประโยชน์หลาย ๆ อย่างเนาะแจกเงินที่ว่าตอนโควิดนะคะที่แบบว่าน่าสนใจมากก็คือเงินเข้าบัญชีห้าพันก็ไปไปเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้เป็นแม่ค้าค่ะเป็นอาชีพอิสระ ก็ได้รับผลกระทบก็ได้รับเงินจากตรงนั้นเหมือนกัน ได้ห้าพันมาสามรอบค่ะ ก็หมื่นห้าก็คือช่วยได้เบาแบ่งเบาภาระครอบครัวได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ
แต่ความเป็นไปได้วันนี้ก็คือลุงตู่ไม่สามารถกลับมาได้แล้วก็ท่านไปเป็นองคมนตรีก็ยังคิดถึงท่านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าน ใช่ค่ะยังคิดถึงอยู่ค่ะ ท่านไปเป็นองคมนตรีแล้วค่ะ
ก็เป็นไปได้
รู้สึกว่าท่านมีความสุขขึ้นด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ได้สัมผัสกับทางทนายอาสาที่บันเทิงเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับพี่ให้คำบริการยังไงบ้าง
ก็คืออ๋อก็คือทนายได้ให้คำปรึกษาที่ดีอะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่เราไม่แน่ใจอะท่านก็ได้ให้ความกระจ่างได้อะค่ะนะคะ แล้วก็แล้วก็บางบางสิ่งบางอย่างเหมือนเราช่วยเราตัดสินใจด้วยว่าเราควรจะหยุดแค่นี้หรือว่าจะเดินต่อค่ะ ในเรื่องของการฟ้องร้องหรืออะไรพวกนี้ค่ะค่ะ
ถามทางท่านอุดมนะครับว่าเป็นทนายอาสามาเนี่ยครับ มีใครทักทายไหมครับว่าหน้าตาผมพี่อุดมเหมือนอดีตนายกครับ
ครับ มีเยอะเลยครับ ถ้ามองทั่วๆไปเขาก็จะทักว่าเป็นเหมือนนายกตู่อดีตนายก ก็ทักบ่อยไม่ใช่เฉพาะมานั่งที่นี่ตามถนนหนทางก็ทักสถาบันต่างๆ ไปตามโรงเรียนสถาบันการศึกษาศาลพวกนี้คนสนใจเขาก็ทักว่าเหมือนนายก
แล้วความรู้สึกที่เขาทักเราตรงนี้ครับเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
เราก็ไม่รู้สึกอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเออถ้าเราเหมือนนายกก็แสดงว่าเขาทักทายในทางที่ดีไม่ได้เสียหายอะไร ก็ก็เหมือนก็เหมือนไม่ได้ว่าอะไร
ครับตอนนี้เองบ้านเมืองการเมืองก็ร้อนแรงอยู่ครับ
ครับผม
ทางอดีตนายกเศรษฐาเองก็ถูกมติห้าต่อสี่เสียงปลดออกไปแล้ว ตอนนี้หลายท่านก็อาจจะคิดถึงบิ๊กตู่บ้างอะไรบ้างพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในความรู้สึกของท่านทนายอาสารู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกว่าทางการเมืองมันแย่นะท่านนายกตู่แต่ก่อนท่านเป็นก็ถูกตำหนิว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอท่านออกมาแล้วความดีของท่านมีเยอะแยะเลย เช่นแจกเงิน อ่าคนแก่แจกเงินตาม สถานที่ต่างๆอย่างเงี้ย ก็มีเยอะ แล้วก็ ตอนนี้ท่านก็ได้ไปเป็นองคมนตรีแล้ว คงคงไม่หวนกลับมาอีกแล้ว นะ
วันนี้นี่ถ้าเกิดว่ามี วงการบันเทิงหรือวงการก๊อปปี้อะไรมาชวนท่านไปแสดงตลกหน้าเหมือนอะไรเงี้ยท่านท่านไปไหมครับ
<laughs> ผมผมว่าไม่ไปดีกว่า ผมตลกไม่ค่อยเก่ง ไม่ไม่ค่อยเป็นหน้าเหมือนเฉยๆแต่ว่าเราไปแสดงเนี่ย มันก็เป็นอาชีพทนายกับการแสดงมันน่าจะคนละอย่างกัน น่าจะไปด้วยกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่